สวัสดีค่ะ กาดนัดเดอะซีรีส์วันนี้เบียร์พาทุกคนมาบุกกาดหลวงเซ็นทรัลแอร์พอร์ตที่เชียงใหม่ค่ะ เขาเพิ่ง renovate ใหม่เลยนะ สวยว้าวมากๆเลยค่ะ แถมมีร้านเด็ดระดับมิชลินมาเพียบเลย ร้านอร่อยเจ้าดั้งเดิมก็ยังอยู่ครบนะคะ ตามไปตะลุยกินของอร่อยด้วยกันกับเบียร์เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กำลังใจเบียร์แล้วก็พี่หมีด้วยนะคะ จะได้มีแรงทำคลิปดีๆมาฝากกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ
ไปเดี๋ยวเราไปเดินดูของกินกันนะคะ เขาทำใหม่โหของกินเพียบเลย เดี๋ยวพาไปดูทีละร้าน รู้สึกว่าเขาจะมีร้านที่เป็นแบบมิชลินมาเปิดด้วยนะ ร้านนี้เขาขายสลัด อืมยังอลังการเหมือนเดิม เมื่อก่อนเบียร์เคยมาเดินทานหลายครั้งเหมือนกันค่ะ ของกินเยอะ อืมร้านนี้ขายขนมจีน อันนี้ไก่ทอด แกะทำไม โอ้ มีซีฟู้ดทะเลสดด้วย อันนี้เขาจะขายอาหารตามสั่งนะคะร้านนี้ หอยทอด อันนี้ ร้านเดิมๆก็อยู่ครบนะ แต่ว่ารู้สึกว่าจะมีร้านใหม่ๆมาด้วย มีผัดไทย อันนี้ก็เป็นร้านกะเพราถาด อืม ทำใหม่แล้วดูดีมากเลย นี่ร้านนี้เป็นร้านอาหารญี่ปุ่น นี่ราคาน่ารักนะ เจ็ดสิบเก้าบาท ก็มี เก้าเก้า อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือ อ๋อ ร้านข้าวหน้าเป็ดอันนี้ก็อร่อยนะ เบียร์เคยทานอร่อยอยู่ นี่ร้านเป็ดย่างแอร์พอร์ต โอเค อืม ถ้าใครอยากทานแบบอาหารเมืองๆก็มีนะคะ นี่ก็ร้านนี้เขาจะขายแคบหมู น้ำพริก แล้วก็มีพวกแอบด้วย อืม หมูยอ หมูยอเหมือนอมยิ้มเลย ยำแหนม อ๋อ อันนี้ร้านหมูทอดไส้อั่ว นี่ ถ้าใครจะมาเก็บตกของฝากก็มาเก็บที่นี่ได้นะ ได้กินข้าวด้วยก่อนกลับ อืม น่ากิน นี่ ร้านนี้ขายน้ำแข็งใสนะ น่ากิน ตรงนี้จะเป็นโซนใหม่นะคะ จะเป็นแบบร้านดังๆ รวมร้านดังๆที่เชียงใหม่นะ อันนี้โกยีข้าวมันไก่ อืม แต่ร้านนี้เบียร์ก็ยังไม่เคยทานนะ ได้มิชลินด้วย เคยได้มิชลินปี สองพันยี่สิบ กับ สองพันยี่สิบสอง นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นข้าวซอยลำดวนฟ้าห้าม อืม ร้านนี้ก็อร่อยนะคะ เป็นร้านมิชลินเหมือนกัน อืม อืม เขาได้ปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบสอง นะคะ แล้วก็ อันนี้จะเป็น ก๋วยเตี๋ยวดำรง เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะ เบียร์เคยไปทานเขาก็อร่อยดีนะคะ มีทั้งข้าวทั้งก๋วยเตี๋ยว อืม น่ากินเนาะ บ้านดำรง นี่ อันนี้จะเป็นกระทะร้อนเลิศรส นี่ป้ายร้าน เมนูเขาเยอะอยู่นะคะ แบบเลือกได้หลาย option เลย อันนี้ก๋วยเตี๋ยวอัญชัน ร้านนี้ก็ดังนะ อืม เส้นเขาจะเป็นแบบสีแบบอัญชันเนาะ อันนี้หน่องซีฟู้ด นี่ก็เป็นร้านซีฟู้ดที่เชียงใหม่ ก็คือโซนนี้จะเป็นร้านดังๆหมดเลย แล้วก็แบบพวกร้านมิชลินก็มี ก็มาทานก่อนกลับกรุงเทพก่อนขึ้นเครื่องกันได้นะคะ อยู่ที่เซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตเนาะ อันนี้คั่วไก่นิมมานนี่ ร้านนี้เขาก็ได้มิชลินเหมือนกันนะคะ ปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด อันนี้พี่หมี <laughs> พี่หมีแอบมาซื้อข้าวขาหมูก่อนแล้วอะ ข้าวขาหมูช้างเผือก อ่า ร้านนี้เบยยังไม่เคยทานนะคะ เนี่ยพี่หมีลองให้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูที่โต๊ะกันอีกทีหนึ่งที่ แล้วก็ร้านนี้อะไรส้มตำ ชื่อร้าน ตำแซ่บเวอร์พี่แมว อืม อืม น่าทาน อุ๊ย ราคาก็โอเคนะ ราคาน่ารักอยู่นะ แล้วก็ร้านนี้เป็น เฮือนเพน เฮือนเพนจะเป็นร้านอาหารเมืองนะคะ ร้านอาหารเหนือ ที่ เอ่อ ก็ค่อนข้างมีชื่อเสียงของที่นี่เลยเนาะ อืม ก็เป็นร้านดังอีกร้านหนึ่งเลยนะคะ ถ้าแบบเราอยากกินกรุบกริบนิดหน่อยก็ได้ ข้าวซงข้าวซอยอะไรอย่างเงี้ยก็มีขันโตก อันนี้เป็นร้านสเต็กนะคะ ชื่อ บูสเต็กเฮาส์ อื้อหือ มาที่นี่นี่เด็ดดวงจริง ร้านดังก็เยอะ ร้านอร่อยเขาก็เยอะ อันนี้เป็นอาหารเวียดนามนะ มีทุกชนชาติ หยกฟ้าโภชนา ขายร้านหน้า ราดหน้า โอ้ น่ากินมาก จานใหญ่มากเลย อืม อันนี้เป็น ร้านฮ่องกงคูซีน ก็เป็น นี่บะหมี่เป็ด หมูกรอบ เมนูเขานะ โอ้ ร้านนี้ โอ้ น่าทานมาก ปักหม้อ อ๋อ เป็นก๋วยเตี๋ยวปักหม้อนะคะ แล้วก็ร้านนี้นี่ใครชอบขนมจีน มีข้าวกั้นจิ้นด้วย แล้วก็ขนมจีนมีหลายน้ำเลย ร้านส้มตำก็มี อ๋อ อันนี้เขาขายอะไร ทาโกยากิ อืม ร้านนี้ก็น่าทาน โอ้โห มีหลายอย่างเลย ผัดหมี่ อันนี้เป็นแบบเส้นขนมจีนผัดนะคะ แล้วก็ บะหมี่แห้งเนาะ อืม มียำด้วย แล้วก็ตรงเนี้ยมันจะเป็น ในส่วนของกาดของฝาก เผื่อใครอยากมาเก็บตกของฝากตรงนี้ได้นะคะ อืม ก็จะเป็นแบบของแห้ง ของแห้งก็มีนะ นี่ เนี่ยเบเห็นนักท่องเที่ยวเขาชอบซื้อมากเลย ไอ้มะม่วงแห้งๆอย่างเงี้ย แล้วก็ลำไย ลำไยอบแห้งก็เยอะนะคะ อืม ของเยอะอยู่นะ มีข้าวแต๋นน้ำแตงโมด้วย อันนี้คือข้าวซอยตัดเนาะ จะเป็นทอดๆกรอบๆ อ่ะ ตรงนี้เป็นพวกหมูยอแหนม แล้วก็ จะเป็นไส้อั่ว อุ๊ย ไส้อั่วอันนี้น่ารักอะ ทำเหมือนไส้กรอกเลย วันนี้ก็จะเป็นแคบหมูอะไรเงี้ยก็มี นะคะ ถือว่ามาได้ครบเลย ทั้งของฝาก ทั้งกินอิ่มก่อนกลับ ร้านนี้เป็นร้านโปรดของเบียร์กับพี่หมีนะคะ ก็คือแบบเขาขายเป็นข้าวแกงอะ แต่แบบข้าวแกงเขาคือแบบ อลังการมาก นี่มีข้าวคลุกกะปิด้วย นี่ข้าวแกงเขาแบบ เยอะมากๆ มีหลายแบบ ตรงนี้จะเป็นร้านน้ำปั่นนะคะ น่าทานมากเป็นน้ำปั่นผลไม้นี่เขาก็แบบเหมือนจัดเป็นแก้วๆไว้เวลามีลูกค้าสั่งเขาก็เอาไปปั่น อืม อันนี้ก็ ร้านเดียวกันมีขายกาแฟสดด้วย โอ้ ร้านนี้ขายน้ำลำไยด้วย น่าทานเนอะดูสิ หกสิบบาท แต่แบบได้ลำไยพูนๆ โอเค ก็เดินมาพอสมควรแล้วนะคะ เดี๋ยวเบียร์ขอไปเลือกร้านก่อนนะว่าจะกินอะไรบ้าง แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเบียร์ได้อะไรมากินบ้าง แต่พี่หมีอ่ะได้ข้าวขาหมูไปแล้วเนี่ย แอบไปนั่งเฝ้าโต๊ะแล้ว ไป เบียร์สั่งมาสี่ร้านห้าร้านเนาะก็มาที่เนี่ยเบียร์ว่าได้ครบเลยแบบอย่างร้านดังๆอ่ะเขาก็มีเพียบเลยอย่างเมื่อกี้ที่เบียร์พาเดินดูนะแล้วก็เขาทำใหม่นะคะเพิ่งเปิดเมื่อวันสองวันก่อนเองนะคะแล้วก็เอ่อที่นั่งอะไรเงี้ยก็ปรับเปลี่ยนใหม่หมดเลยสวยดูแบบดูน่านั่งดูชิลแล้วแบบถ่ายรูปสวยด้วยนะคะอ่ะโอเคมาดูกันว่าเราได้อะไรมาบ้างนะมีเป็นข้าวขาหมูนะคะร้านนี้
ขาหมูช้างเผือก
อ่าขาหมูช้างเผือกนะคะเบียร์ยังไม่เคยทานเลยแล้วก็อันนี้ข้าวซอยลำดวนอ่าข้าวซอยลำดวนเบียร์เคยทานแล้วนะคะแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเนื้อดำรงอันเนี้ยเป็นร้านดังของที่นี่เลยนะคะพี่หมียังไม่เคยทานแต่เบียร์เคยทานแล้วก็รสชาติใช้ได้อยู่แล้วก็อันนี้จะเป็นของร้านเฮือนเพนนะคะซึ่งจริงๆร้านเฮือนเพนเขาจะเป็นแบบร้านอาหารเมืองชื่อดังของที่นี่เลยนะคะแล้วก็เขาก็มาเปิดเป็นเหมือนแบบย่อส่วนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เบียร์สั่งเป็นน้ำเงี้ยวเนื้อมานะ ไป เอ๊ะน้ำเงี้ยวหมูพูดผิดไม่ใช่น้ำเงี้ยวเนื้อนะมาลองชิมน้ำเงี้ยวก่อนเลยของโปรดเขาทำแบบข้นมากดูดิ เขามีความแบบ
โอ้เออข้นจริง
มีความเออข้นมีความซอสอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวชิมเลือด
อืม
อืม อร่อย คือแบบ ไม่ไม่รู้สึกถึงแบบเผ็ดนะแต่มีความนัวเราเหมือนเรากินซุปมะเขือเทศนะเปรี้ยวๆเอออร่อยเลยแล้วก็ อันนี้เจ็ดสิบบาทเขาก็ให้เยอะอยู่นะมีทั้งเลือดมีทั้งแบบกระดูกหมูที่เป็นแบบเนื้อแบบกระดูกหมูติด แบบเยอะอะได้เนื้อเยอะแล้วก็อันนี้เป็นเส้นนะคะโอเคเดี๋ยวลองชิมเส้นสิ ร้านเฮือนเพน อืม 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 ดีนัวเนาะโอเค ต่อมาร้านนี้ไม่เคยทานอ่ะ ข้าวขาหมูช้างเผือก อืม โหดู
จิ้มอยู่นี่
ไข่ต้มเดี๋ยวขอน้ำจิ้มก่อน อืมเอาทั้งไส้ทั้งหมูเนี่ยแหละ อันนี้พี่หมีซื้อมาเท่าไหร่คะ
แปดสิบบาท
แปดสิบบาทแต่ได้เยอะอยู่นะ
ใช่แล้วก็พวกเครื่องพวกเนี้ยเขาให้ตักเองทั้งผักดองกระเทียมพริกอ่ะ
อืม หรอโอ้ผักดองให้ตักเองด้วย
ใช่
อ่ะ
ใครชอบกินเครื่องเยอะๆอ่ะก็ตักได้เลย
อืม อืมอืม อืมอร่อยรสชาติดีนะไส้หมูโอเคเลยแล้วก็แบบอย่างกระทงกระเทียมเขาก็ปอกมาแล้วแล้วก็หั่นเป็นเล็กๆให้ด้วยนะรสชาติโอเคเลยแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเนื้อดำรงวันนี้เบียร์สั่งเป็น เส้นหมี่เนื้อรวมทุกอย่างเนาะใช่ไหมคะ
คลุกก่อนนะปรุงหมดแล้ว
อืมอย่างพี่หมูพี่หมี่ปรุงแล้ว
อืม
คลุกก่อน อืม นี่โอ้โหดูเนื้อเปื่อย
เนื้อตุ้มๆเลยุ
ต้มๆเลย อันนี้เท่าไหร่คะพี่หมี
หกสิบห้าบาท
หกสิบห้าบาทอ่ะโหดู ชิมเนื้อใหญ่ๆเลย อืม อืม อร่อยเหมือนเดิม
เหมือนสาขาข้างนอกเลยใช่ไหม
ใช่เหมือน เหมือนร้านแบบเขาไม่มีสาขานะเขามีร้านเดียว เบียร์เคยไปกินครั้งหนึ่งอร่อยอยู่แล้วเขาก็มีเป็นพวกแบบผัดกะเพราผัดกะเพราอะไรอย่างเงี้ย อืม น้ำซุปดีเดี๋ยวลองชิมลูกชิ้น อืม
อืม
ลูกชิ้นดีอร่อยหอมพริกไทยนะคะแล้วก็มาเดี๋ยวข้าวซอยลำดวนอืม ร้านนี้ก็ร้านมิชลิน
ต้องคลุกนะ
อืมอันนี้พี่หมีใส่พริกมาด้วยเดี๋ยวคลุก
อืม
คลุกไปเลยเนาะ
ใช่มีมะนาวไหม
ไม่เดี๋ยวลองชิมแบบไอ้นี่ก่อน
อ่าอ่า
ชิมแบบดั้งเดิมเขาก่อน อืมน้ำน้ำเขาจะเข้มข้นนะร้านนี้
อืม
อืมได้กลิ่นแบบเครื่องสมุนไพรอ่ะค่อนข้างชัดนะคะร้านเนี้ยเบียร์จำได้ว่าคนคนเชียงใหม่เขาก็แนะนำนะคือเหมือนแบบคนเชียงใหม่เองเขาก็กินนะคะ นะเดี๋ยวลองดู เส้น อืม เส้นกำลังดีตอนแรกเบนนึกว่าเส้นจะแข็งไปแต่พอกินจริงๆแล้วแบบไม่แข็งนะคะแล้วก็เนื้อไก่ อืม อืม ไก่เปื่อยแล้วนะ อืม ออกมาตัดมาชิ้นใหญ่เลย อืม อืม ไก่นุ่มนุ่มแล้วแล้วก็รสชาติเหมือนกินที่ร้านเลยเพราะงั้นแบบถ้าใครแบบไม่มีเวลาเนอะ แล้วแบบจะกลับกรุงเทพจะไปขึ้นเครื่องอะไรเงี้ยก็แวะเซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตนะคะแล้วก็มาตรงฟู้ดคอร์ทใต้ดินเนี่ยคือแบบเป็นฟู้ดคอร์ทที่แบบอลังการมากแล้วก็รวมของอร่อย คือที่ไม่ใช่ร้านดังอ่ะที่เป็นแบบร้าน ดั้งเดิมของเขาอ่ะก็คืออร่อยนะมีอร่อยหลายร้านแล้วก็มีร้านข้าวแกงร้านโปรดของพี่หมีด้วยเมื่อกี้เบียร์พาเดินไปดูแล้วเนาะก็แนะนำนะคะโอเคนั้นเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาสรุปกันอีกที
สำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากลองอาหารเหนืออร่อยๆหรือร้านมิชลินหลายๆร้านครบจบในที่เดียวนะคะ แถมช้อปปิ้งของฝากได้ด้วยเบียร์แนะนำที่นี่เลยค่ะ แถมยังใกล้สนามบินอีกด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เบียร์กับพี่หมีด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย